ประวัติลิง อ่าประวัติบอกเลย
อ๋อ ลิงก็คือตำนานของหลวงปู่ว่า โบราณตั้งแต่สมัยโบราณละอืม
เงา
ลิงนี่ไปเก็บเก็บหินที่แม่น้ำสารวินหรือน้ำคงนี่ขึ้นไป
เงาจะ
อืม
บนยอดภูเขาไปก่อเป็นเจดีย์
อืม
เออ จนใกล้จะเสร็จพระพระอินทร์พระอินทร์นี่เป็น
อืม ฉันรู้มาหรือ
เออชาติลงมามาเป็นผู้เฒ่ามาช่วยลิง
อืมแต่ว่า
เออมาช่วยลิงก่อเจดีย์จนเสร็จนะที่มวยต่อหัวลึง
อืม
อืมมันถูกเรื่อง
เออ เมืองมวยต่อหัวลึง
อืม
จำน้ำคงเนาะ
อืม
เออมีผักในน้ำเต้าลำโคง
อ๋อ มีผักกันให้เขานี่นะอ๋อผักผักที่ตะวันออกน้ำคง
เออเออ มีน้ำไหนก็มีทางเขาไหนก็
โอ้ เมืองไทยก็ฮะ
<laughs> เออมีในมันจะมีในเมืองปุ่น
โอ้เมืองตั้งกะลานา
ฮะ
ตั้ง
เมืองเมืองนั่นน่าจะมันเป็นเมืองอะไร เมืองนาย
เมืองนายเขานี่เหรอ
มาจับกันจะเมืองนายทางเขา
อ๋อ
มาจับกันเมืองนายมาจับกัน
มาจากกับเมืองไทยดินไทยเขานี่เนาะอ๋อ
มาถัดที่ไทย
คือประมาณ ประมาณ ลอยแหลม
จับวันจริง
ลอยแหลมก็มันจะ
จับ จะจับกันทั้งวันจริงเรื่องทั้ง
วันจริง
วันจริงเมืองหนอง
อ๋อเมืองหนอง
อืม
อ๋อวันจริงเมืองหนองสุดเขตสุดเขตล้านนาโบราณแล้วแต่ก่อน
แต่ว่า
ครับ เนี่ยตำนานลิง
อืม
อ่าตำนานลิงตำนานหนุมานใกล้เคียงกัน
ลิงเผือกนั่นลิงเผือก
<laughs> ลิงเผือกอ๋อเป็นลิงเผือกเนาะ
ลิงเผือก
อืม ได้รู้ละได้เย้าก็เนาะ
เออ
เออ